ปู่มหามุนีไงเคยเอาลงแล้วไงโพ
เหมียว <laughs>
ไม่ใช่ปู่ฮะนั่นกูฮะ เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบเฉียบ อี พี หนึ่งร้อยแปดครับผม อย่าเพิ่งเสียเวลาอะไรทั้งสิ้นท่านผู้ชมวันนี้เรามีสปอนเซอร์ฮะ Ragnarok X Next Generation ก่อนจะเข้าไปดูรายการเฉียบขออนุญาตจูงมืออันมีค่าของทุกคนเข้าไปดูเกม Ragnarok กันก่อนไปผมพาเพื่อนๆเข้าเกมแล้วมาสร้างตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะครับจริงๆผมเล่นไปแล้วนะแต่ว่าพาเพื่อนๆมาดูหน้าต่างการสร้างตัวละครนะครับนี่ตัวผู้ชายนะฮะหรือตัวผู้หญิงได้ด้วยนี่เขาจะเดินมาแบบนี้ แนะ นะครับทรงผมนะสาวๆน่าจะชอบเลือกสีได้นะครับผมน่ารักจังเลยอุ้ยทรงนี้น่ารัก เปลี่ยนดวงตาได้ด้วยนะครับผมชอบตาแบบไหนอะเอาแบบแนวดุๆไหมเออนะอันนี้แนวดุๆนะครับก็เลือกสีตาอ่ะสีเดียวกับผมอ่ะลองกดเริ่มเกมไปนะครับตัวเกมเนี่ยนะครับผมก็ช่วงแรกก็จะเป็นการวิ่งเก็บเลเวลเก็บ quest อะไรแบบนี้นะครับเรื่อยๆเพลินแป๊บๆเนี่ยเลเวลยี่สิบ สามสิบเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูตัวหลักผมดีกว่าคุณผู้ชมนี่ตัวละครหลักผมเลเวลยี่สิบหกแล้วนะครับพ่อหนุ่มหัวเขียวเนี่ยผมพาเพื่อนๆไปดูหลายๆจุดดีกว่านะครับนี่อันนี้เป็นการวิ่ง quest นะนี่มีสัตว์ขี่ด้วยท่านผู้ชมดูสัตว์ขี่กันนะนี่สัตว์ขี่นะครับผมนี่มีหลายตัวท่านผู้ชมมีช้างฮะมีน้องช้างนะครับแพนด้าฮะนี่มอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมแหมแฟชั่นแฟชั่นนะครับเน่เน่เน่อันนี้คนใส่เยอะสมัยผมเคยเห็นนะรุ่นพี่ผมเล่น Ragnarok ในร้านเกมและคือมันเล่นง่ายท่านผู้ชมผมไม่มีความรู้เรื่อง Ragnarok ผมยังเล่นได้อะประมาณนี้นะครับตลาดกลางสามารถหาของซื้อของหรือว่า drop ของเอามาขายในนี้ได้นะครับเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมเป็นระบบตลาดอุปกรณ์ costume มีขายหมดนะคุณผู้ชมเน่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 ตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชมตรง carnival เนี่ยนะครับมันเป็นกระดานเหมือนเป็นกระดาน quest อะท่านผู้ชมแต่มาถึงแล้วนะครับแล้วก็กดรับ quest สัก quest หนึ่งแล้วกันอ่ะเราไปทำ quest กันครับผมผมมา drop ตรงนี้นะครับอาชีพที่ผมเล่นเนี่ย hunter นะครับผมนักธนูนะฮะแต่ว่าเลเวลยังไม่สูงมากนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยซอย <laughs> ไม่ถึงแบบไม่ค่อยยิงเร็วมากอะไรแบบเนี้ย อ่าครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันมันจะช้าดิเราใช้ปีกไปเลย butterfly wing อ่าถึงแล้วอ่านะครับเราก็ส่ง quest ไปนะครับ เรียบร้อยนี่เป็นส่วนของการทำ quest กระดานนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเบื่อในการทำ quest นั่นนี่นู่นนี่ตกปลาตกให้ได้อะไรก็ได้ครับสิบชิ้นครับเดี๋ยวโยนเบ็ดลงไป สิบชิ้นเอาไปส่งนะครับผมได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของปุ๊บ นี่ผมได้อะไรเนี่ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเหมือนเป็นหญ้าหวานนะผมตั้งชื่อว่าหญ้าหวานละกันนะครับจีบหญิงซะหน่อย หนู ค่าเทอม โชว์บ้ากามเลย มีใครตอบกูเนี่ย โอ้โห มัวตั้งใจตกปลากันคุณผู้ชมเหลือเชื่อ มาเข้าสู่รายการเฉียบของเราดีกว่าขอฝากสปอนเซอร์ต้นคลิปไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน part นี้คลิปวิดีโอไหนจะได้ เอ็ม วี พี ไป ไป อุ้ยแม่งหลุดมานะมึง ฮอตดา มันออกมาได้ยังไงวะนั่นน่ะระวังนะอย่าไปเล่นกับมันนะมันกัดแขนขาดนะผมบอกให้นะ ฮัดดา เฉียบ เฉียบอะระวังกันด้วยนะครับทั้งคนเลี้ยงแล้วก็คนที่ชอบเล่นกับสุนัขอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นห่วง
วันที่พระเจ้าโกรธยังมีฮันนี่โทสที่เคียงข้าง เจอคนใจหมา มีไอติมวานิลาคอยปลอบโยน ถ้าจะมาสตรอเบอรี่ จะไปขี้ที่ไหนก็ไป ที่นั่งกินอย่างเปล่าเปลี่ยว อยากเป็นเบาหวานคนเดียวไม่แบ่งใคร สั่งชาหวานสามสิบสั่งงานกูยิกยิกไอชิบหาย เบื่อแล้วฮันนี่โทสอยากโดดใส่หน้ามึง ขนมปังราดช็อกโกแลต กูมีท่อแป๊บมึงอยากโดนไหม อยากกิน After You ให้สั่ง Grab อยากมีชีวิตอยู่แป๊บๆ เดี๋ยวจัดให้ เบื่อแล้วดื่มชา อยากดื่มเลือดของศัตรู กินหวานให้เด็กมันดู แสบคอขู่ให้เด็กมันจำเมื่อไหร่ที่กูว่าอิ่มมึงจะได้ไปนอนยิ้มอยู่ในฝาโลง
อย่านะ
ชายังตามมือ แล้วเมื่อไหร่จะถึงตามึง กินชานอนไม่หลับ กินตีนกูปั๊บ หลับไม่ตื่น เพิ่มหวานใส่ไซรัปอยากใส่หน้ามึงให้ยับต้องเพิ่มอะไร ไอติมวานิลา มึงกับกูตัวตัวปลาล่าวันนี้เลย ฮันนี่คือน้ำผึ้งถ้ากูเจอมึง คือถึงแก่ชีวิต วันที่พระเจ้าโกรธยังมีฮันนี่โท
ของหวานมันเข้ากับนักเลงได้ยังไงวะ แคปชั่นกินหวานอะแต่เปรี้ยวตีน อ๋อเยอะนะ มีเยอะนะคุณผู้ชมลองครับลองมา follow ลองมาดูคลิปวิดีโอนะครับมีเยอะฮะ account ตามนี้เลยนะครับผมคุณพาลุ่งการละครลองมา follow ติดตามดูนะครับผมเฉียบ เฉียบอะ ดีนะดีนะ
พวกมึงมันอะไรเล่าไอ้ ฮะใส่เดี่ยวกูไม่เล่าฮะ
เออไปโกรธใครมาเนี่ย คุณยายอวยพรให้รวยอย่างเดียวแถมให้ไปรับเงินนะคุณยายแบบเดี่ยวๆด้วยนะฮะ โอ้โหคอมเมนต์เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเคี้ยวหมาก เหลือจะเชื่อ คุณปอนนะไอ้ follow กันได้ เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะชอบชอบชอบโอ้นักเลงจัดเลย
นี่คือมะม่วงกวนที่
มะม่วงกวน
แม่ผมได้แช่ตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
โอ้โหเดือนหนึ่ง
สังเกตได้ว่าตรงนี้ผมกัดเลยนะครับเหนียวมากนะครับเหนียวมาก
โอ้โห
นี่คือมะ
เหนียวอะ เหนือคาดนะ ในหัวผมว่าคิดว่าอย่างนะนี่ผมคิดว่าเอ้ยเขาใส่ฟันปลอมหรือเปล่าหรือเออฟันอะไรอย่างเงี้ยฟันปลอมหลุดอะไรเงี้ยโอ้โหเหนือคาดฮะ
ม่วงกวนที่
โอ้โห
แม่ผมได้แช่ตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งเดือน
กระจกแทบแตกฮะด้านหลังอะ
สังเกตได้ว่าตรงนี้ผมกัดนะครับเหนียวมากนะครับเหนียวมาก นี่คือ
ปอดกูยอกเลย เฉียบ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 อ่ะไม่วันนี้คลิปดีนะ คุณเซเว่นนะ โยกเลย คลิปโคตรดีเลยอ่ะ ต่อ
Роскомздрав не запретит.
Very good รักที่สุดนะคนเนี้ย ต่อ
อ๋ออยู่นี่
จังหวะซิทคอมมาก
อ่ะเรามาดูสีภาพกันว่า การเขียนอย่างเงี้ยบนหน้าเนี่ยอายไลเนอร์เนี่ย อายไลเนอร์เนี่ยทนหรือไม่ทนอย่างนี้ดีกว่าเราจะวัดกันเลยจาก
อ๋อขายของเหรอลูกค้าเหรอ
ทิชชู่เปียก
ถ้าเกิดอายไลเนอร์ดีจริงจะไม่ออก
ใช่
อืม
ปัว
สะอาดเลย
ออกเลยเหรอ ออกเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ คือ ไม่ใช่มึงฟังก่อน อ่ะ อ่ะอะไรเนอร์ที่ออกง่ายเนี่ยมันมีข้อดียังไง
อ๋อ
ไม่ติดคราบ
มันจะไม่
ไม่ถึงทำให้อุดตันที่ต่อ
อ่า
ตรงตา
ถูกไหมเรา
อ่าเออ
การ เราจะไม่ได้ใช้
หายใจไม่ออก แต่ liner ที่ลบออกง่ายก็ดีเหมือนกันนะฮะ สี่เฉียบ เฉียบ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 อ่ะโอ้โหน้ำตาไหลเลยโอ้โหจอมหลอยกว่าอีกแล้ว
ตู่ตู่เรือดำน้ำเป็นอะไรอ่ะ เรือดำน้ำเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะลองแดกภาษีของประชาชนดูสิ
เออ
เดี๋ยวนี้ใครเขาก็แดกกันทั้งนั้นแหละ เพราะแดกแล้วเรือดำน้ำฟิตสตาร์ทติดง่าย
จริงฮะ
Okay. Okay. Yeah.
ไปให้สุด ไปให้สุดจอบหลอยไปให้สุด มึงมีอีกไหมเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูนี่เขามา follow นะจอบหลอยนะผู้ชมผมบอกเลยคนนี้คือทีเด็ดรีบดูก่อนจะโดนอุ้ม อุ้มไปกินข้าวเน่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 บอกแล้วมีอีกบอก ดูมันดูมัน อะไรอ่ะ อ้า สวย เหนือคาดนะ ไม่พูดแล้วเหลือจะเชื่อไม่พูดแล้วนะครับคนรำคาญเหนือคาดนะ สี่เจียบ เฉียบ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 อะนะครับอย่างที่บอกฮะมา follow นะครับผมมารีบดูคลิปนะ ดี
ต้องสวยขนาดนั้น
โอ้โห
ต้องหวานขนาดนี้
โอ้โห เนี่ยเนี่ยโอ้ เนี่ยหากูบูลลี่หน้าตานี่ก็ดุงส่งคลิปวิดีโอมา
สวยไปกว่า
โอ้โห โอ้จะติดไฟแล้วฮะลอยฮะไม่ใช่ ไม่สักเฉียบอะทำเป็นเล่นกันอยู่ได้
ขำในแต่ละแบบ
ครับ
ชอบกูเหรอวะ
มีเหตุการณ์มีเหตุการณ์ หรือจะเชื่อ น้ำตาไหลเลย โอ้ยแป๊บนึง โอ้ยน้ำตาไหล น้องนิ่มฟันนี่ฮะโอ้โห โอเคเฉียบเฉียบเฉียบฮะต่อต่อต่อคลองชนบทในญี่ปุ่น บ้า ตัดต่อเปล่า ใช่ไหมไม่ตัดต่อใช่ไหม เป็น green screen บ้า เนี่ยเนี่ยกูกูดูแย่เลยตอนนี้กูดูแย่เลยทุกสายตามองกูเฮ้ยไอ้ปีมึงไม่รักชาติเหรอโหมึงดูอึ้งจังเลยไปอยู่ญี่ปุ่นดิมทำตัวอย่างนี้เออ โอ้ยจริงปะเนี่ยเคยไปญี่ปุ่นนะไม่ใช่แค่น้ำใสอากาศดีแต่ถนนเขาไม่มีเศษขยะเลยสักชิ้นคือสะอาดมากๆคือหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับน่าจะผมใช้คำว่าน่าจะนะน่าจะมีหลายท่านที่เคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเคยไปโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่เคยไม่เคยไปไม่เคยไปต่างประเทศเลยญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งประเทศที่แบบใช้คำว่าใฝ่ฝันเลยแล้วกันอยากไปเที่ยวอยากไปเอ่อเห็นบ้านเมืองเขาอะไรเงี้ยคือเราฟังอย่างเดียวนะครับคนนั้นมาเล่าคนนี้มาเล่าคนนู้นบอกว่าดีคนนั้นบอกว่าเยี่ยมอะไรเงี้ยเราก็ฟังมาอย่างเดียวแล้วก็ดูคลิปวิดีโอเออมันดีจังเลยเราเลยอยากไปสักครั้งหนึ่งผมนี่คือแบบตั้งแกนเลยเป้าหมายเลยผมอยากไปประเทศญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ดีมากเลยเฉียบ เฉียบมาก น้ำเขาดีดีจริงๆมีคนเคยเล่าให้ผมฟังว่าแบบท่อระบายน้ำประเทศญี่ปุ่นอ่ะมีปลาผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะเขาเล่าให้ผมแบบมีปลาว่ายอย่างเงี้ยแบบเป็นปลาเป็นปลาเลี้ยงเลยอะ ลองบ้านเราดิตายอะ
喵喵叫，
ปู่มหามุนีไงเคยเอาลงแล้วไงโพ
喵
ไม่ใช่ปู่ฮะนั่นกูฮะ
喵喵叫，喵喵喵。
กูอายว่ะ ไม่สักเฉียบมันนั่งรอเฉียบกันอีกชิบหายอ่ะ โอ้ยเพลงเพลงเพลง เปลี่ยนเหล็กเหรออ๋อเป็นสียาง อ่า อ่าเออคือ เออ เออ คือ เออคือเออ เออ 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 เฉียบ เฉียบอะเออ ผมหยิกนะจากโศก เหนือคาดอะ การ์ตูนเหรอ อ้อยเราสามารถ report ใน ใน TikTok ได้ไหมโพเราเรากด report ตรงไหนอะโพ พอแล้ว ขยันส่งนะพวกมึงนะ อะไรอะแท็กเพื่อนมาสู้กับท่านฤาษีอย่าละ มึงดู มึงดูสเต็ปฤาษีก่อนนี่ โอ้โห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 ดูดูมันลั่นดูมันลั่น โอ้น้ำตาโอ้ยคลิปวันนี้ เฉียบ เฉียบอ่ะโอ้ย อ่ามาอีกแล้ว
คุณตูใช้ยาสีแค่สูตรอะไรครับ
นั่นไง
สูตรเรือดำน้ำอยู่แล้วครับ สูตรเรือดำน้ำไม่พอต้องสูตรรถถังไล่แดกภาษีของประชาชนด้วยเอาไปลองนะครับผม ไปกันเถอะพวกเรา
Okay. Okay. Yeah.
จอบหลอยมึงเอาอย่างนี้ ที่มึงไม่กลัวอะไรเลยจริงๆใช่ไหม โธ่ยาสีแขว เฉียบอะ
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
เสียงกุญแจดังโปงลางคืออะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงกุญแจดังโปงลางเสียงกุญแจดัง
โธ่
เสียงกุญแจดัง
เก่งกันมากเลยนะ เฉียบอะต่อ
ก็หนูไม่ได้ทำปะอย่ามาขึ้นเสียงกับแม่นะ ก็หนูไม่ได้ทำปะอย่ามาต่ำเสียงกับแม่นะ อย่ามาเสียงดังกับแม่นะ ก็หนูไม่ได้ทำปะ ก็หนูไม่ได้ทำปะอย่ามาขึ้นเสียงกับแม่นะ
เถียงให้ตายนะเหตุไม่อย่าอยากจะเข้ามาเถียงจะอธิบายพูดอธิบายให้ตายมึงหาเหตุผลแบบโอ้ยล้านอย่าง แล้วฉันเป็นแม่แกนะฉันเลี้ยงแกมาเรียบอะเหนือคาดนะ น้องเอกอะเฉียบ เฉียบอะโอ้โหพูดแล้วมันก็เศร้าคุณผู้ชมจริงๆงูอ่ะงู
This is a, it's a little one, but it's a
My friend, why, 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 what is happening?
ว้าย
Why are you scared?
โอ้ย
Why, why are you jumping away from your phone?
แม่งเอ้ย
<laughs> Lol.
ตอนแรกไอ้คลิปแนวนี้มันหายไปแล้วนะ หัก เงินเดือนโพ เหลือสองพัน โอเค <coughs> ไปดูคลิปต่อฮะ
แม่หนูออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะ
เห็นน้องการ
ใส่เสื้อที่แม่ซื้อให้สิลูก แม่แต่มันคือแบบคือแบบ เสื้อที่แม่ซื้อให้มันมันไม่สวย
โอ้โหยิ่งดราม่า
มันสวยมากแม่ดู อือหือถูกใจ
จริงฮะคุณแม่ฮะเสื้อแม่ซื้อให้ไม่ช่วยเหรอ
หนูมากแม่ น่ารักเห็นไหม แม่หนูออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะ ใส่เสื้อที่แม่ซื้อให้สิลูก แม่แต่มันคือแบบคือแบบ
กูเข้าใจมึงกัน
เสื้อที่แม่ซื้อให้มันมันไม่สวย มันสวยมากแม่ดู อือหือถูกใจหนูมากแม่
จริงฮะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงอะ เฉียบ เฉียบอะน้องการนะ ใจเกเรไหมล่ะ
ยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ละแม้
เออโอ้ยใจเกเรอะ
ความโน วาย ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
โอ้
แต่ใจพูดตรงๆ
เหลือเชื่อ แต่ไม่คำหนึ่งเหนือคาดฮะ กูไม่ให้สักเฉียบอะโอเคครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกับ Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ เจอกันครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย